พี่ครับพี่ครับ พี่รู้ไหมเหรอครับว่าเพชรเกมนี้หาจากไหนเหรอครับอ๋อน้องอยากได้เพชรเหรอ พี่พาไปหาได้นะ ไปดูที่ห้องพี่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมไปหาเองดีกว่าครับพี่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก เกือบได้ทองแทนเพชรแล้วไหมล่ะกู ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมทั้ง Hunter หน้าเก่าและ Hunter หน้าใหม่เนาะวันนี้ก็อยู่กับ Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนมาตามหาเพชรในเกมนี้นะว่าเราจะหามาได้จากที่ไหนบ้างเนาะเพราะจริงๆเกมนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะเพชรนี่เรียกว่าใช้ได้ในหลายๆคอนเทนต์หรือว่าเรียกว่าน่าจะแทบทุกคอนเทนต์เลยไหมอะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์กด sub กดกระดิ่งก็ฝากช่วยๆกันกดก่อนนะก่อนจะไปดูคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาว่าด้วยเรื่องการหาเพชรกันเนาะในเกมนี้นะเราก็จะแบ่งได้เนาะว่าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมแต่ว่าอันนี้เราก็จะมาพูดถึงทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมรวมถึงทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยเนาะว่าเราจะหาเพชรกันได้ยังไงถ้าเกิดหลักๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ทั้งสายฟรีและสายเติมแล้วก็จะหาเพชรเริ่มต้นเลยนะก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องหาจากเป็นเจ้าโหมด story หรือเนื้อเรื่องหลักของเรานั่นเองนะครับผมในโหมด story หลักแน่นอนว่ามันก็จะให้เพชรของเราแบบในแต่ละด่านมันก็หาเพชรได้อยู่แล้วเนาะก็คือเราลงด่านเนี่ย1ด่านเนาะมันก็จะให้เพชรอยู่ที่45มาเนาะถ้าเราเก็บได้ครบ3ถ้วยซึ่งด่านพวกด่านแรกๆอ่ะเราเอาตัวอะไรมาลงส่วนใหญ่มันก็เรียกว่าผ่านได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่าด่านแรกๆเนาะเราอัพอาวุธนิดหน่อยเราแบบทำตัวจินอูนิดหน่อยมีอาวุธหน่อยนึงก็คือเราก็ผ่านกันได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นในโหมดแรกของเราก็น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนี่แหละที่จะทำให้เราได้เรียกว่าเพชรในมาค่อนข้างเยอะนะก็คือเล่นเก็บเนื้อเรื่องไปแถมยังได้ถ้วยรางวัลอีกด้วยเนาะ แถมมันก็มีตั้งหลายด่านแล้วตอนนี้นะหลาย chapter ละที่ว่าทำให้เราสามารถหาเพชรได้ ต่อมานะครับผมจะเป็นเจ้าโหมดห้องบันทึก Hunter นะครับห้องบันทึก Hunter แน่นอนว่าก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะที่ว่าสามารถหาเพชรได้เยอะมากเลยแต่ว่าโหมดนี้ก็เรียกว่าหาเพชรได้แค่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราหาไปแล้วเราก็จะมาหาจากส่วนนี้ไม่ได้อีกแล้วนะก็มีตั้งหลายด่านหลายตัวละครให้เลือกแล้วถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถหาเพชรได้จากตรงนี้เยอะแล้วแหละผมว่าคิดว่าน่าจะหาได้กันเยอะแล้ว เนี่ยมันก็มีรางวัลเก็บแต้มของมันไปด้วยเนาะเราก็สามารถหาได้เยอะเลย ส่วนต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเกรดนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเกรดเนี่ยเราหาเพชรไม่ได้เนาะเนี่ยดูรางวัลก็จะไม่มีเพชรให้นะแต่ว่ามันก็จะได้เป็นของในการช่วยอัพตัวละครนะแต่เรามาดูที่ในเกรดขุดเจาะนะนี่รางวัลนะครับผมสำหรับเมื่อขุดเจาะเสร็จก็มีสิทธิ์ได้เพชรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกดันที่เรียกไงได้ก็เป็นเกรด S อะเป็นแรง S เนาะเพราะตอนนี้มันก็รีดันแค่ใช้500ทองเองผมว่าถือว่าคุ้มนะในการรีหาเพราะได้ XP ด้วยแล้วก็ขุดเสร็จก็ได้เพชรด้วยต่อมาเป็นพวก Mission Log กับ Instant Dungeon นะครับผมอันนี้เราจะไม่ได้จากการลงด่านชนะนะแต่ว่าเราจะมาได้จากการเก็บถ้วยนะครับผมเก็บถ้วยเราจะได้ถึง45เพชรต่อ1ชั้นนะทั้งหมดมีตอนนี้มีดันละ10ชั้นก็คือเราจะหาได้อยู่ประมาณนี้เนาะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการหาเพชรอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนต่อมาเป็นสมรภูมิแห่งการทดสอบครับผมสมรภูมิแห่งการทดสอบก็เหมือนด่านอื่นๆเลยก็คือเราจะได้เพชรอยู่ที่45ต่อ1ชั้นถ้าเราทำได้3ถ้วยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถหาเพชรได้เพิ่มนะครับผมก็มีตั้งหลายด่านตอนนี้ให้เราลงอยู่ที่ว่าเราลงไหวถึงด่านไหนเนาะยิ่งเก็บถ้วยได้มากเราก็สามารถหาเพชรได้มากขึ้นด้วยนะครับผมแถมถ้าเป็นโหมด Challenge ตอนนี้นะครับผมทั้ง Hunter แล้วก็ Player นะสามารถหาได้150เพชรต่อในการลงชนะตามเงื่อนไขของมันเลยนะอันนี้ก็ถือว่าให้เยอะกว่าเจ้าโหมด Original เยอะเลยเนาะแต่ว่าทั้ง Player แล้วก็ Hunter ใน Challenge ยังมีอยู่แค่15ด่านเอง ส่วนต่อมานะครับผมอำนาจ <laughs> แห่งความพินาศนะครับผมหรือว่าเจ้ามังกรของเรานั่นเองนะก็คือเราก็จะได้เพชรในทุกวันอยู่แล้วนะก็คือลงไหวเท่าไหนเราก็จะได้เพชรตามรางวัลที่มันมอบให้เนาะก็อยู่ที่ damage แล้วด้วยว่าทำได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็ยังมีในกล่องด้วยนะครับผมกล่องแห่งความพินาศนะครับผมก็จะมีสิทธิ์มอบเพชรให้เราด้วยเนาะก็ลงให้ได้เยอะๆก็ได้เยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นสมรภูมิแห่งเวลาแต่น่าจะต้องเป็นโหมด challenge นะครับผมที่ว่าจะให้เพชรเราเนาะก็ ต้องดูที่อันดับเนาะ อันดับก็จะมีรางวัลให้ต้องเป็นอันดับกลุ่มไหม เดี๋ยวอันดับกลุ่ม นี่อันดับกลุ่มก็คือยิ่งถ้าเราลงได้อันดับ1เนี่ยเราก็จะได้100ต่อ1อาทิตย์เนาะก็ได้เพชรมาช่วยเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะมันลงได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะก็อยู่ที่เราไหวเท่าไหนเนาะถ้าเราแบบทำตัวดีๆเราปั้นมาดีๆก็พยายามลงให้ได้อันดับ1เพราะลงได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะ แต่ในส่วนของสมรภูมิแห่งเวลาโหมด season นะครับผมมันจะสรุปเป็นรายเดือนเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครทำได้แต้มสูงๆก็จะได้เพชรเยอะตามไปด้วยเนาะแถมว่าถ้าทำได้อันดับ 1-3 นะครับผมก็จะได้มงกุฎสีทองไปประดับด้วยอีกนิดนึงนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมสมรภูมิแห่งความโกลาหลนะครับโหมดนี้ก็แน่นอนเหมือนเดิมเลยเก็บได้45ต่อ1ด่านนะครับผมก็มี10ชั้นแล้วก็มี5ด่านให้เลือกนะครับผม ก็ไปกันต่อเลยอันนี้ไปไวๆเลยเพราะว่าน่าจะเหมือนกับทุกอันนะผลงานนะครับผมผลงานเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่มอบทั้งเพชรทั้งรางวัลต่างๆนานาให้นะก็ได้เพชรได้ทองได้ตั๋วอะไรต่างๆนานาก็อย่าลืมเข้ามารับกันเนาะทำอันไหนสำเร็จหรือว่าอันไหนใกล้สำเร็จก็ลองมาดูเผื่อว่าเราจะสามารถหาเพชรจากตรงนี้ได้เนาะถ้าเกิด มันใกล้เสร็จแล้วก็ทำให้เสร็จไปอ่ะ และส่วนต่อมานะครับที่หาได้ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็เป็นรายอาทิตย์ด้วยเนาะก็คือเจ้า mission รายวันกับรายสัปดาห์เนาะอันนี้ก็หาเพชรได้อยู่แล้วเนาะเนี่ยมันก็มีให้150 50 50ส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์แล้วความสัมพันธ์ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถหาเพชรได้อยู่เนาะแต่ว่าในหมวดความสัมพันธ์ก็จะเป็นเหมือนอันอื่นเนาะที่ว่าหาได้แค่ครั้งเดียว มาดูต่อกันที่ challenge นะ challenge นี่ก็สามารถหาได้ทั้งของต่างๆรวมถึงเพชรด้วยเนาะก็มีแจกเพชรให้อีกหน่อยนึงแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งอัพตัวละครอัพอาวุธอัพอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าน่าใช้มาก แล้วก็มาที่ตรงสมุดภาพนะสมุดภาพเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวก artifact เราจะไม่ได้เนาะเราจะมาได้จาก rune เนาะถ้าได้ rune ใหม่ๆหรือว่าอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่30เพชรต่อ1อันนะก็คือยิ่งสะสมได้เยอะก็จะได้เยอะเหมือนกันส่วนตัวละครจะได้อยู่ที่50นะต่อตัวละครใหม่1ตัว ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นเจ้าคำขอร้องพิเศษนะครับคำขอร้องพิเศษนี่ก็ถ้าเกิดเราเคลียร์ได้ตามที่มันกำหนดเนี่ยมันก็จะให้เพชรตามนี้เนาะก็คือถือว่าได้เยอะอยู่แต่ว่าก็ต้องใช้เวลามากเลยนะกว่าจะทำได้สำเร็จแต่ละอันเนาะก็อาจจะต้องนานนิดนึงแต่ว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหาเพชรได้เนาะ สำหรับ Battle Card นะครับ Battle Card นี่ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะก็คือได้ตั้ง300ต่อ1ขั้นเลยนะแต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ที่พลังต่อสู้ของ ตัวจินอูแล้วก็3ตัวละครของเราที่มีพลังต่อสู้สูงสุดเนาะมันก็จะเอามารวมให้ สำหรับโหมดฝึกสอนนะครับอันนี้ผมจำไม่ผิดเหมือนว่ามันจะแจกให้นะแต่ว่าแจกให้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็รับแล้วก็จะไม่ได้รับอีกแล้วก็ไม่รู้นะว่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้ที่เข้ามายังสามารถรับได้จากตรงนี้ไหมนะ ต่อมาก็จะเป็นประกาศนะครับผมประกาศก็คือเราก็รอดูว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาไหมเนาะถ้าเกิดมีแล้วมันมีโค้ดมาให้เราเนี่ยเราก็พยายามเอาโค้ดที่ได้มาไปเติมนะมันก็จะมีสิทธิ์ได้ทั้งเพชรด้วยแล้วก็ได้รางวัลอื่นๆต่างๆนานาตามไปที่มันแจกอะเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแจกอะไรบ้าง ครับผมส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆที่มันเข้ามาเนาะอย่างตอนนี้มีกิจกรรมฤดูร้อนเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ให้เพชรเราได้เนาะเราก็พยายามไปทำให้ครบๆนะรวมถึงกิจกรรมไหนที่มีเข้ามาเราก็พยายามทำเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเช็คชื่อเนี่ยวันที่14เราได้ถึง 2,000 เพชรเลยนะให้เยอะอยู่นะหรือถ้าเป็นช่วงไหนที่ยังไม่มีกิจกรรมเนี่ยมันก็มีแจกเพชรให้อยู่ด้วยเนาะก็คือเราก็ได้รับอยู่แล้วอ่ะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นส่วนสุดท้ายของสายฟรีแล้วเนาะก็จะเป็นเจ้าส่วนของอันดับเนาะอันดับนะครับจะเป็นส่วนที่ให้เพชรเราเยอะอยู่นะก็คือมันจะแจกให้เราเป็นรายอาทิตย์เนาะ โดยคอนเทนต์ที่มันจะทำให้เราได้รางวัลเยอะขึ้นนะครับผมก็คือคอนเทนต์ทั้งหมดที่ผ่านมาเลยที่ผมบอกว่าเก็บถ้วย3ถ้วยได้45อะไรพวกนั้นน่ะมันเราสะสมถ้วยได้เยอะเนาะมันก็จะมารวมอยู่ในเจ้าโหมดของอันดับเนาะยิ่งเราเก็บถ้วยได้เยอะเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ได้รับเพชรในแต่ละอาทิตย์ที่เยอะมากขึ้นไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยสำหรับทุกคนนะครับผมทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่พยายามเก็บถ้วยได้เยอะๆนะรวบรวมถ้วยได้เยอะเนี่ยรางวัลในแต่ละอาทิตย์ที่เราได้เราก็จะได้เพชรเยอะขึ้นไปด้วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวอีก2วันมันก็รีแล้วโอเคครับผมนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของสายฟรีที่วิธีการหาเพชรมี เท่าที่ผมคิดออกน่าจะมีประมาณเท่านี้นะผมก็ถ้าเกิดใครจำได้หรือว่านึกออกว่ามีโหมดไหนมากกว่าเดิมนี่ก็สามารถบอกผมได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาได้เยอะขนาดนั้นผมก็เอาเท่าที่ตัวเองจำได้เท่าที่ตัวเองหามาเนาะแต่ว่า มันก็ประมาณนี้แหละครับผม ต่อมาเราจะมาพูดถึงสายเติมกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับสายเติมนะผมแน่นอนว่ามันก็จะแบ่งเป็นว่าเติมมากหรือเติมน้อยถ้าเกิดเติมน้อยเนี่ยก็อาจจะอยู่แค่เนี่ยไอแพ็คสนับสนุนหินเวทสกัดรายวันเนี่ยอันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะถือว่าได้แล้วเพราะมันเติมอยู่แค่เท่าไหร่เองอะ249กับ179เองนะแถมมันยังแจกไอ้เจ้ากล่องอันนี้ด้วยเนาะกล่องสนับสนุนเนี่ยสมาคมก็มีสิทธิ์ได้เพชรเยอะอยู่นะแล้วก็มีสิทธิ์ได้อาวุธด้วยเนาะส่วนตัวผมเคยได้เคียวมาจากไอ้กล่องนี้นะตอนนั้นเปิดไปประมาณครั้งเดียวประมาณ30หรือ40กว่ากล่องเนี่ยแล้วก็ได้เคียวมาได้ไงก็ไม่รู้ และถ้าเกิดใครเป็นสายเติมมากนะครับผมก็แนะนำเลยก็คือเจ้าเติมพวกนี้แหละครับเพราะว่ามันสามารถแลกเป็นเพชรม่วงได้เนาะก็คือเพชรฟ้า1อันก็แลกเป็นเพชรแลกเป็นเพชรม่วง1อันได้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครเติมมากก็นี่แหละครับเหมาพวกแพ็คพวกนี้ไปก็สามารถได้เพชรม่วงมาใช้แล้ว โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการหาเพชรนะครับผมสำหรับที่เท่าที่ผมหามาได้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครมีวิธีไหนมากกว่านี้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดซับกดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แหละจ้า ไปแล้วจ้าบายจ้า